ค่ะแม่ก็เก็บเรื่อยๆนะคะ ยอดอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่จะเก็บผักบุ้งไปแกงเทโพให้กินนะคะ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่แกงกันนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องวิถีบ้านเรานะคะ วันนี้ปอก็จะพามาดูแม่โย แกงเทโพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ หลักๆก็จะมีผักบุ้งนะคะ น้ำกะทิคั้นสดค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พริกแกงตำละเอียดนะคะ ผสมกับผิวมะกรูดค่ะ 3 ชั้นหั่นเป็นชิ้นค่ะ นำน้ำกะทิมาเคี่ยวค่ะ กะทิเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตามด้วยหมูชิ้นค่ะ ตามด้วยผักบุ้งค่ะ เป็นผักบุ้งนานะคะ ยอดอ่อนๆสวยๆเลยนะคะ สีสันน่าทานนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ เป็นสูตรของแม่โยเองนะคะ บางที่อาจจะแกงไม่เหมือนกันนะคะ แกงเทโพ แล้วแต่บางบ้านค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามที่เรากินนะคะ สูตรของแม่โยก็จะใส่ปลาร้าด้วยนะคะ
แกงเทโพก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปอและแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ